ครับก็มาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับซึ่งทางช่องของเราก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการแทรก รูปภาพนะครับหลายๆภาพนะครับเข้าไปใน Slide ของ Powerpoint นะครับทีละสไลด์ทำยังไงนะครับ ตัวอย่างนะครับผมต้องการที่จะแทรก รูปภาพนะครับที่ผมมีนะครับเหล่านี้นะครับ เข้าไปใน Slide ของ Powerpoint นะครับ ทีละสไลด์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งสไลด์ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งสไลด์ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งสไลด์นะครับ รวมทั้งหมดก็ประมาณ เจ็ดแปด สไลด์เนี่ยทำยังไงนะครับ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับก่อนอื่นก็ให้ท่านไปเปิดโปรแกรม Powerpoint ขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดโปรแกรม Powerpoint ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็ไปสร้างงาน Slide เปล่าขึ้นมาก่อนนะครับ เราจะใช้วิธีการไปสร้างอัลบั้มภาพนะครับเพื่อนำเข้าภาพเหล่านี้เข้ามานะครับ แล้วก็ไปตรง เมนูคำว่าแทรกนะครับแทรก นะครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับ ตรงแถบรูปภาพตรงนี้นะครับเลือกเป็นอัลบั้มรูปนะครับ คลิกลงไปนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะถามว่าอัลบั้มรูปภาพนะครับที่ต้องการที่เอามาแทรกเอามาจากไหนนะครับ เราก็คลิก เอามาจากไฟล์นะครับแล้วก็ไปคลิก จากดิสนะครับตรงตำแหน่งที่เรา เซฟไว้นะครับ ผมเซฟไว้บนเดสก์ท็อปนะครับก็คลิกหานะครับ new folder สองนะครับ ตัวนี้นะครับรูปภาพเหล่านี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ดับคลิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วทำการเลือกภาพนะครับที่เราต้องการจะแทรกเข้ามานะครับ ก็ ถ้าจะเลือก ทีละภาพก็ คลิกนะครับแล้วกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้นะครับ คลิกไปทีละภาพอย่างเงี้ยนะครับคลิกไปทีละภาพนะ แต่หากจะต้องการที่จะ เลือกแบบเร็วๆนะครับก็ใช้วิธีการ กดปุ่มชิป ค้างไว้นะครับ เลือกภาพหนึ่งนะครับแล้วก็ไปภาพสุดท้ายเลยนะครับ ชิปนะครับลักษณะนี้นะครับ คลิกภาพ คลิกภาพที่หนึ่งก่อน แล้วก็ไปภาพสุดท้ายนะครับแล้วก็กดชิปค้างไว้นะครับ เลือกลักษณะนี้นะครับแล้วก็เลือกแทรกเข้ามานะครับ ตัว Powerpoint นะครับก็จะนำเข้าภาพนะครับมาให้นะเป็น Slide ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ลักษณะนี้ ลักษณะนี้นะครับทีนี้ท่านต้องการที่จะแทรก ภาพอะไรบ้างนะครับท่านก็ติ๊กเครื่องหมายถูกข้างหน้านะครับติ๊กนะ อันนี้ก็จะเป็นมันก็จะนำเข้าเป็น Slide ที่หนึ่ง Slide ที่สองที่สามนะครับตามลำดับนะครับคลิกนะครับ ผมมีประมาณ เก้า สไลด์นะครับ ก็คลิกนะครับนะคลิก เสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็มาเลือกนะครับท่านต้องการที่จะจะนำเข้าแบบไหนนะครับ อันนี้ผมจัดพอดีกับสไลด์นะครับ หรือจะเลือกแบบ หนึ่งรูปภาพนะหรืออาจจะเป็น สองสไลด์ต่อรูปภาพอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองปรับดูนะครับ อันนี้ผมยังไม่เคยเล่นนะครับ ก็ลองลองลองเล่นเล่นดูนะครับ ผมเอาเป็นจัดพอดีกับสไลด์ก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็กดสร้างนะครับ คลิกปุ่มเข้ามาสร้างนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะสร้างสไลด์เข้ามานะครับ สร้างรูปภาพเข้ามานะครับ เป็นอัลบั้มเข้ามานะครับ แล้วก็จะใส่หน้าไตเติลเข้ามาให้นะครับ อัตโนมัตินะครับ หากเราไม่ต้องการเราก็ คลิกเมาส์นะครับ แล้วกดปุ่ม delete ออกไปนะครับ เราก็จะได้รูปภาพนะครับเข้ามานะครับในสไลด์นะครับ ลักษณะเนี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับวิธีการนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ